อันนี้ก้อยเหรอครับนี่
ค่ะ
โอ้ก้อย
อันนี้เขาเรียกก้อยค่ะ ถ้าลาบถ้ามีเลือดเขาเรียกว่าลาบเลือด คนละอย่างกันนะคะ โอเคไหมคะคุณวิทย์
นัวของเราเนี่ย
อันนี้คือถ้าเราขายก็จานนึงอะค่ะเนี่ย คือจานนึงประมาณนี้นะคะ
ตำด้องแด้งค่ะ
ตำด้องแดงอ๋อ แล้วเวลาเราเคี้ยว เนี่ย มันจะนึบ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 ไก่อกเนี่ย
ไก่อก มันกินง่ายมันเป็นเส้นๆนะ
มันจะเข้ากัน
ใช่ใช่
น้ำตกเนี่ย สีเพิ่นไหม สวัสดีครับผู้ชมครับสะแตกแดกตับมาแล้วครับถ้าใครเป็นแฟนคลับสะแตกแดกตับนะครับก็คงจะทราบดีแล้วครับว่า เรากำลังจะมีร้านครัวสะแตกแดกตับนะครับตั้งอยู่ที่ คลอง3นะครับติดกับดรีมเวิลด์เลยนะครับเร็วๆนี้จะเปิดแล้วแล้วก็เรา ตกแต่งร้านมาได้สักพักแล้วฮะ แล้วก็จะเสร็จแล้วด้วยประมาณเกือบจะ 100% แล้วแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เราตอนนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องแม่ครัวนะครับแล้วก็พนักงานต่างๆที่จะอยู่ในร้านนะครับตามที่เราเคยประกาศไปแล้วนะครับว่า เรานะครับกำลังรับสมัครแม่ครัวนะครับก็มีหลายๆคนนะครับส่งใบสมัครเข้ามา มาทางคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ทาง message ข้อความมากันเยอะมากๆนะครับแต่เราก็ ทยอยที่จะเรียก เพื่อมาทดสอบนะครับว่าทำอาหารได้อร่อยตรงตามที่เราอยากได้หรือเปล่าจริงๆแล้วร้านเราเนี่ยก็มีสูตรของเราอยู่แล้วแต่ว่าเราที่ จะ ให้คนที่รับสมัครมาโชว์ฝีมือก็อยากจะมาดูฝีมือว่าเรื่องของการจัดการ บุคลิกภาพเป็นยังไงการ คุยเป็นยังไงเพราะร้านเราเป็นร้านแบบครัวอีสานจะเป็นครัวแบบโอเพนเวลามีคนมาเนี่ยก็จะเป็นมิตรกับคนไหมอาหารอร่อยไหมแล้วก็สูตรที่ตัวเองทำอะไรได้บ้างนะครับวันนี้ มีมา2คนนะครับเรานัดมา2คนซึ่งจะได้เห็นกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงของ2คนแรกนะครับเป็นสาวสวยทั้ง2คนเลยนะครับเพราะว่าอ้าวเดี๋ยวให้ผู้จัดการมาคุยดีกว่าคุณต้นใช่ไหมครับ คุณต้นัเนี่ยจะเป็นผู้จัดการที่จะดูแลแล้วก็คัดเลือกเข้ามานะคุณต้น
ครับสวัสดีคร บ ครับ ใช่ครับ ใช่
<coughs> มีสมัครเข้ามาเยอะไหม
ก็จริงๆค่อนข้างติดต่อเข้ามาเยอะครับแต่ก็วันนี้ผมก็มีนัดเข้ามาทั้งหมดสองคนอ่า
เยอะมาก คัดมา2คนเพื่อที่จะมาเขาเรียกว่าใช้คำว่าทดลองดีกว่าเนาะ
ทดลองครับมาทดสอบฝีมือ
ทดสอบฝีมือหน่อยเพื่อที่เพราะว่าหลายๆคนจะได้ชิมด้วยแล้วก็อย่างที่บอกมาวันละสัก2คนก็คัดเลือกไปเรื่อยๆจนกว่าร้านเราจะเปิดนะครับซึ่งกติกาเราคือยังไง
ใช่ครับ ก็หลักๆก็วันนี้ก็มาก็ลองมาทดสอบฝีมือการตำส้มตำทำลองทำอาหารให้เราลองชิมดู
เราก็จะซื้อวัตถุดิบมาให้นะครับแล้วก็ช่วยทำกันนะครับเอ้าเดี๋ยวเราไปดูรอจนกว่าเขาจะมานะครับนัดไว้ก่อนน่าจะใกล้จะมาแล้ว เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่างนอกครับนี่
มาสมัครคุกค่ะ
สมัครใช่คนนี้ที่นัดไว้เนี่ยชื่อ
ใช่ป้าตั๊กป่ะครับอ๋อ
ป้าตั๊ก
เอ้าไหนบอกว่า
ใช่ครับคนนี้ครับคนนี้
ไหนมึงบอกว่านัดสาวๆไว้
นี่แหละครับสาวแล้ว
อันนี้ก็สาวค่ะไม่มีผัว
โอ้โห อันนี้ก็สาวไม่มีผัว พี่อะไรนะครับ
ใช่ครับ
ป้าตั๊กค่ะ
บัตรทักคนร้อยเอ็ดบ่
คนละเอ็ดจ้า
อ๋อคนร้อยเอ็ด
ค่ะ
ที่ต้นนัดไว้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คนแรกนะ
คนแรกครับผม
เดี๋ยวให้เป็น SP1 แล้วกัน
คนนี้ถูกใจ คุณต้นยังไงครับถึงเรียกคนนี้มาก่อน
แคบๆได้
จากที่ป้าโทรมาสมัครงานนะครับก็คือป้าก็สามารถทำได้ทั้งครัวอีสานครัวไทย
ครัวไทย
นั่นแหละครับก็ถูกใจกับตรงนี้ก็เลยอยากให้ป้าลองมาทดสอบฝีมือให้ผมลอง
อ๋อ
ได้
ไม่ใช่ติดใจหน้าตาป้านะชอบแม่ครัวไม่ได้นะ
ลอง
เดี๋ยวขออนุญาต
ได้หมด
นั่งคุยกับป้าสักหน่อยนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับก่อนอื่นป้า เป็นคนจังหวัดไหนครับ
ละเอียดค่ะ
ป้าเป็นคนร้อยเอ็ด
จ้า
ปัจจุบันเฮ็ดงานอยู่ไสครับตอนนี้ครับ
ปัจจุบันอยู่ร้านกระติบจ้ะ
ปัจจุบันอยู่ร้านกระติบ
จ้า
เป็นแม่ครัวบ่ครับ
เป็นแม่ครัวใหญ่ค่ะ
เอ้า
เป็นกุ๊กใหญ่ในหันค่ะดูแลทุกอย่างในหัน
เป็นแม่ครัวเอาแล้ว บุ้ยมันจะดีเหรอป้าก็เป็นแม่ครัวอยู่หันอยู่
เอาป้าฝึกจักหน่อยแล้วป้าสิมาอยู่ใกล้ลูกลูกอยู่แถวนี้
เอาเบื้องหน้าได้ว่าซุมผมสิใส่แมสดอกโอ้
ลูก โอ้ย อ่ะเบิ่งซะ
โอ้ก็งามตัวละเนาะ คุณน่ะโอ้เอายอต้นมักเลยไหม
บ่งามแล้ว โอ้ยบ่ได้ว่ามัก
แล้วร้านโน้นเนี่ยป้าก็ฝึกพ่อครัวแม่ครัวไปแล้ว
ฝึกไปหมดแล้วค่ะ
อุ้ย ไม่ใช่ว่ามาอยู่กับผมแล้ว ทิ้งทางโน้นไม่ได้ผมไม่เอานะ
ก็บ่ได้ทิ้งเพิ่นก็มีอยู่แล้วก็ฝึกตอนนี้กำลังฝึกน้องมาใหม่ว่าเฮ็ดจั่งซี้กับข้าว
แม่นบ่
การที่เฮ็ดกับข้าวนี่ อย่าซีมซีมเทื่อเดียว คันเราซีมหลายเทื่อมันก็สิเพี้ยนไปเรื่อยๆคือต้องมีช้อนตวง ตวงแล้วนี่
ต้องมาตรฐานมีสูตรมาตรฐาน
มันต้องมีมาตรฐานคันบ่มีมาตรฐานนี่คนซีมน่ะซีมหมดมื้อคุณอีทแล้วมันกับข้าวมันก็สิเพี้ยนไปทุกมื้อ
น้ำปลากี่ช้อนเกลือกี่ช้อนไอ้น้ำ
ใช่ใช่
อ๋อ
อย่างตำบักหุ่งนี่คันตำบ่เป็นนี่ก็เพี้ยน ปลาแดกปลาแดกหม้อเดียวก็เพี้ยน
ต้องให้คนมากินเลยกินรสชาติเก่า
รสชาติเก่า
ป้าเฮ็ดอยู่ร้านหมอจักปีแล้วครับ
อยู่ตั้งแต่นี่แหละเพิ่นมาเปิดร้านนี่ประมาณ3 ปีเพิ่นมาเปิดร้านนี่3 ปี
เอาง่ายๆว่าป้าถนัดอาหารอีสาน
อาหารอีสานอาหารไทยเป็นหมด
อาหารไทยก็เป็น เฮ็ดหลายอย่างเลย
ค่ะ
เอาละ
ที่เด็ดที่เด็ดว่า
ที่เด็ดป้าอยู่ร้านนี่ลาบปลาดุก
โอ้
ขายดีที่สุดในโลกเพราะว่าป้าสิสูตรบ่คือไผ
ลาบปลาดุกเนาะ
ค่ะลาบปลาดุกเนี่ยจั่งซี้โลด
พวกลาบก้อยเฮ็ดได้บ่ครับป้า
ได้เบิดเพราะว่าป้าก็เฮ็ดอาหารอีสานอยู่หั้นน่ะจ้ะ
โอ้ บ่ เอาแรกเห็นประกาศทางไหนก่อน
เห็นประกาศในโทรศัพท์ป้า
ไลฟ์สดบ่
สิตามคุณอีทเบิ่งไอ้ที่ว่ากินกับแม่มาจั่งซี้ก็
อ๋อครับครับครับ ครับ
ร้านนี้คือเป็นตาอยู่จังอุ๊ยลองไปสมัครเพิ่นรับสมัครอยู่สมัครเบิ่งกัน้นะว่าหาได้บ่หาไปก็เลยว่าจั่งซี้
<laughs> โอ เนาะขอบคุณครับครับครับขอบคุณป้าหลายๆที่อยากมาเนาะอยากมาร่วมกันเป็นหมายเลขหนึ่งก่อนนะครับ
จ้ะ คัน
ST1 ST ย่อมาจากสแต็กนี่แหละสแต็กหนึ่ง ป้าตั๊กนะครับเดี๋ยวจะให้ผู้ชมทางบ้านช่วยเชียร์ป้าตั๊กด้วยแน่นอนล่ะอาจจะ
มีโหวตไหมมีโหวตไหม
ให้ผู้ชมทางบ้านช่วยด้วยดูบุคลิกดูอะไรด้วยแต่ว่าแน่นอนล่ะรสชาติอาหารพวกผมต้องชิมเพราะว่ามัน
อ่า
มันชิมผ่านออกกล้องไม่ได้แต่ให้ช่วยดูการจัดจานการทำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจป้าตั๊กด้วยนะครับคอมเมนต์มาด้วยว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวรสชาติเดี๋ยวผมจะชิมกับน้องๆด้วยครับนะเดี๋ยวเจอกันครับ ใช่ไหมต้นใช่ไหมใช่มาเลยมาเลยครับโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับมาอีกแล้วครับผู้ชมครับนี่โอ้เชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญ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 
เชิญครับเชิญครับ
ที่นัดกันไว้เนาะ
จ้า
ที่ว่าเป็นพี่น้องทางสป.ลาวแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ยสวัสดีทางเป็นทางการอีกทีนึงเด้อสบายดี
ค่ะสวัสดีค่ะสบายดีสบาย
สบายดีสบายดีโอ้ดีใจหลาย อยู่ไทยนี่บ่จ้าเอ้ย
อยู่ไทยนี่แหละ มัน
มาอยู่ไทยโดนแล้ว
แมน
ผู้ใดเป็นคุกพ่อครัวนี่แม่ครัวผู้ใด
อ๋อนี่ว่าสิมาสมัครเป็นแม่ครัว
เอ้ยเนาะ เอ้ยซื้อยังก่อนครับ
ชื่อเพชร
พี่เพชรเนาะโอ้ทางนี้เลยครับ
ชื่อนิ่มค่ะ
นี่ <laughs> โอ้เป็นตาฮะจากแขวงใดล่ะครับเอ้ย
ปากเซ
ปากเซ่จำปาสักอ๋อมานํกันเนาะเฮ็ดอีหยังอยู่ล่ะครับตอนนี้ครับ
จำปาสัก ตอนนี้ ขายน้ำปั่นเฒ่าแก่เพิ่นเลิกก็ตกงานก็เลยว่าเห็น ไลฟ์สดว่าจะมา
ไม่สมัครไอ้พ่อครัวแม่ครัว
พวกแมน
แม่ครัวก็เลยเห็นไลฟ์สดเนาะ
แมน
อ๋อ
ก็เลยมาสมัคร
เคยมีประสบการณ์ร้านใดมาก่อนบ่ครับ
แต่ก่อนขึ้นมากรุงเทพก็ตำส้มตำอยู่ร้านยำแซ่บ
อ๋อร้านยำแซ่บ มาเจอโควิดก็เลยร้านก็จะอ่อนปิดเนาะ ก่อนอื่นผมขอบคุณหลายๆเด้อที่
ค่ะ
อยากมาร่วมงานนำกันเนาะแต่ว่าก็ธรรมดามันจะต้องเพราะว่าคนก็สมัครมาหลายผมก็เปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับอยากซอยเหลือทุกคนนั่นแหละเบื้องหน้าได้บ่นี่โว้ยเบื้องหน้าแน่
แมน แมน ได้
ใส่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 
มาแก่แล้ว
<laughs> โอ้ยคนท่านนี่เดี๋ยวล่ะพูดน่ะนั่นล่ะอันละก็งามตัวเนาะ <laughs> จะให้เป็นหมายเลข2ST2 ST2 สแต็ก2นี่แหละและให้ผู้ชมทางบ้านนี่ซอยเบื้องน้ำว่าบุคลิกที่เฮ็ดเป็นยังไงเฮ็ดเขาเป็นยังไงส่วนรสชาติเนี่ยพวกผมสิเป็นคนชิมกันอยู่พักอยู่แถวนี้บ่เอ่ยอยู่ไกลบ่
พักอยู่
เมืองเอก
เมืองเอก
โอ้ขอบคุณหลายๆที่มาร่วม <coughs> อยากเป็นส่วนหนึ่งกับสะแตกแดกตับเนาะเอ้เพชรก็นิ่มเด้อหล่าเด้อเอาเข้าไปเตรียมของแล้วก็เฮ็ดกับข้าวนะครับทีนี้พี่ๆน้องๆนี่แหละมาช่วยกันชิมเนาะเอ้ยเนาะขอบคุณเด้อ
จ้า
ใจขอบใจหลายครับ
ไปพุ่นกินปลามาพี้กินข้าวไปพุ่น
อันนี้ก้อยบ่ครับนี่
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้อันนี้คือตำอย่างก่อนครับพี่เพชร
ว่าจะตำทะเลเลย
ตำทะเลนะ อันนี้ก็ มาครับพี่เพชรมาน้ำกันว่าสั่น ตกงานก็เลยสิมีโอกาสได้ มาเป็นคู่กันเนาะเป็นหมู่กันเนาะ
โดย
ครับครับอันนี้จัดพักกันมาครับ เอาเป็นกำลังใจให้เด้ออีหลาเด้อ
เดี๋ยวต้องตักใส่จานแล้วก็ใส่บักพริกใส่กระเทียม ลาบก้อยอ่ะ
อันนี้ซิมก้อยได้ไปครับ
ได้ค่ะได้ซิมเลยค่ะ
ซิมเลยครับ
จ้ะอันบ่พอยังกระบอก
โอ้ก้อย
อันนี้ก็เรียกก้อยค่ะถ้าลาบถ้ามีเลือดก็เรียกว่าลาบเลือดคนละอย่างกันนะคะ บางทีคนไทยเขาไม่รู้ว่าลาบเลือดกับก้อยมันเป็นยังไงมันไม่เหมือนกัน ลาบเลือดนี่คือใส่เลือดถ้าก้อยขมคือแบบนี้ คือไม่ใส่เลือด โอเคไหมคะคุณเวท
นัวของเราเนี่ย
ป้าบ่กินเนื้อแต่ป้าบ่ซิมแต่ป้าสิเฮ็ดของป้าสิ
อ๋อหมอ
บ่กินแต่ว่าเฮ็ดได้
หูรสเลย
ค่ะเฮ็ดคู่มือคือกะเท่านี้เท่านี้สุดหนึ่ง
โอ้หน้าการไป
อันนี้คือถ้าเราขายก็จานหนึ่งอะค่ะเนี่ย คือจานหนึ่งประมาณนี้นะคะ
ด้านนี้ครับพี่น้องด้านนี้ตำอย่างเนาะครับนี่ ตำหลวงพระบางครับ โอ้นี่ฮะ ตำหลวงพระบางเนี่ยจะ เส้นประมาณนี้นะเส้นจะเป็นอย่างนี้นะผู้ชมเด้อ อันนี้ ST2 นะครับพี่เพชร โอ้คนนั้นน้ำปลาร้าคนนั้น หลวงพระบางนี่ต้องใส่กะปิด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ยั่วยั่ว
ยั่วยั่วยั่ว จากสาวลาวแท้ๆเลยนะครับเนี่ย ตอนกินนี่เอาแมสออกได้ครับ ไม่เป็นไรครับเรามีช้อนกลางอยู่แล้วครับ
ได้สามรสเลย ได้สามรสเลย
นี่เสือร้องไห้ฝั่งนี้ครับ FT2 ครับ เสือร้องไห้ฮะ
อันนี้ตำสปปลาวตำเวียงจันทร์
นี่ตำหลวงพระบางนะครับ ทีมคนละอันทีละอันคุณยาย
ก็ซีมแล้วอันนั้น
อันที่สองอันนี้อันนี้อันนี้ <laughs> ชิมทีละอย่างชิมทีละอย่างจะได้รู้ อ่ะ
อันนี้ตำยังอีกนี่
ตำหลวงพระบาง นัวเนาะเนี่ย อันนี้หอมพี่น้อง อันนี้หอมไอ้ หอมกะปิ หวาน
อันนี้ยำแบบไม่ปลาร้าครับ ยำ
อันนี้คือยำหนูยำกีฬา
อ๋อของไอ้สวนพี่เพชรเอง
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับพี่เพชรก็จะอยู่ฝั่งนี้ ก็ประเภทยำแล้วก็ตำนะครับอันนี้ของพี่เพชร ด้านนี้ อันนี้ทอดของใครพี่
ของหนูค่ะ
อ๋อนี่ก็ไก่ทอดด้วยนะครับ
ต้องรีบกินกินกับส้มตำนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ลอง
คอมเมนต์นะหมด
คือเงียบแต่ชิมแต่ก็เงียบไหม
แซ่บ
ก็เลยบ่รู้ว่าเป็นจังได
ข้าแสบอยู่บ่ข้าบ่เบา แต่ว่าก็แสบอยู่แต่ว่าคนนี่มันสิกินคือกันบ่เท่านั้นผู้หนึ่งสิกินนัวผู้หนึ่งสิกินจาง
ก็เอารถเจ้าของร้านเนี่ย
ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ย เราจะต้องมีสูตรของร้านอยู่ แต่วันนี้เรามาให้เห็นรสมือให้เห็น อะไรต่างๆมากมายวิธีการต่างๆ
เวลาพี่น้องไม่กินไก่พี่น้องสีส้มจางหรือนัวสิกันมักนัวกับบอกอัน ผู้เฮ็ดเอามาเพิ่มให้ก็ได้
ครับพี่เพชรมีอะไรบ้างฝาก บอกผู้ชมอันนี้คือ ยำอะไร
อันนี้คือยำไม่ใส่ปลาร้าคนที่ไม่กินปลาร้าก็ สั่งได้ค่ะ
อันนี้ยังไม่ใส่ปลาร้า
ยำ
แล้วอันนี้
อันนี้คือตำด้องแดงค่ะ
ตำด้องแดงอ๋อ อันนี้คือด้องแดงผู้ชมเหมือนเส้นข้าวปุ้นเส้นขนมจีนแต่ว่า
อันนี้ที่ลาวเขาเอิ่นหัวไก่โอกค่ะ
หัวไก่โอก
ที่ดองแดงก็คือ เส้นยาวๆน้อยๆเนี่ยค่ะดองแดงค่ะ
อันนี้คือ
อันไก่โอก
อันนี้ดองแดงอยู่นี่
ค่ะอันนี้ไก่โอก
คือว่าไก่โอก
ค่ะ
ภาษาอีสานเขาที่เรียกไก่โอก
แล้วมีผักนี่พี่มีผักเป็นข้างเคียงนะฮะนี่ผักแก้มข้างๆผักลวก อ๋อเราก็ใส่ผักชีน้ำเนาะ
ค่ะ
มันได้อีกรสชาติหนึ่งที่ต่างจากหลวงพระบางหลวงพระบาง จะเป็นหอมๆกะปิ
ค่ะ
มีความหวานมีความเปรี้ยวผสมหลากหลายรสชาติแต่ ตำด้องแดงก็จะมีความหอมของผักชี แล้วเวลาเราเคี้ยว เนี่ย มันจะนึบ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 ไก่อกเนี่ย มันจะเข้ากัน โอ้ อันนี้ทีเด็ดเลยพี่ ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็ไก่ ก็ถือว่าทอดได้ดีเข้าเนื้อ นี่ทอดไว้10 กว่านาทียังร้อนอยู่ถือว่ายังมีความกรอบหอม
อันนี้คือสั่งแล้วก็ทอดให้เลยนะคะไม่ใช่ว่าทอดไว้ค่ะลูกค้าสั่งมาแล้วก็ทอดมันจะได้ อร่อย กินร้อน
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอา อีกด้านนี้คุณแม่เป็นไงคุณแม่เป็นไงชิมชิม
ขึ้นไก่ไหม
อ้าวด้านนี้ครับป้าเพชรไปไหนล่ะป้าเพชร
นี่ไงเพชรอะไรนี่พี่เพชร
เพชร เพชรอยู่นี่โอ้ ป้าตั๊กเฮ็ดหยังอ๋อป้าตั๊กกำลังทำอีกหนึ่งเมนู อยากให้พี่น้องได้สัมผัสกินแล้วก็รสชาติผ่านทั้งจอเลยเนาะโอ้ แซ่บแซ่บของเพิ่นอยู่ ดูแกอันนี้แกก็จัดจานเองนะผู้ชมนี่ป้าตั๊กนี่ถือว่า อันนี้เสือร้องไห้ การจัดจานเด้อพี่น้องเบิ่งเอา อันนี้ก็ต้มแซ่บ แล้วก็นี่ก็แกงอ่อมบ่เนี่ย แกงอ่อมแล้วก็นี่ เพิ่นเฮ็ดก้อยเพิ่นจัดนี่เนี่ยนี่ <laughs> ป้าตั๊กป้าตั๊กอันนี้
น้ำตกเนื้อครับ
โอ้โห ป้าตั๊กเชิญท่านนี้ครับหมายเลขหนึ่งครับโอ้โห
ใช่ครับ
น้ำตกเนี่ย สีเพิ่นไหม
ต้องแซ่บๆกับกันพวกเนี้ย ถ้าไม่จัดจ้านมันไม่แซ่บ
เอาแนะนำในไปตักบัตรนี่ อันไหนป้าอันไหนอันดับแรกแก้วขมบ่นี่ครับ
ค่ะแก้วขมจิ้มกับเสือห้องไห่จ้าสุดยอดขมๆค่ะ
เดี๋ยวนะผมขอเสือลองไห่ก่อนเด้อ มันๆนี่แหละ
น่าชิ้นเหรอบอก เป็นปัง นี่นะคะกันกิน ตำหุ้งก็ ต้มน้ำใหม่หนูละยากกว่าสัน
เมื่อนั้นหิวเขาพอดีฝนมือฝนตก
เมื่อฝนตกกับพักกันหอบเล่นโอ้ยกำลังบางนี่ดีพักกันหนีไป
แก้วมันแสบ แก้วมันแสบ
ต้มน้ำใหม่เป็นตะแซ่บน้ำ
ต้มหอยเนาะ
โอ้ยต้มหอยต้ม
มันบ่ได้ขมโดดพี่น้อง ขมแล้วมีหวานน้ำนิดนึง มันลิ้นว่า
เพื่อนเราเพื่อนแม่นี่มันมักขม
ขมกับพี่ก็ใส่บักนาว กันผู้ว่ากินขมก็คือว่า ลาบธรรมดาหรือลาบ ไม่ขม
แม่มาใส่ น้ำเนาะ
ได้
เฮ็ดแล้ว
อันนี้ได้
คนชิมมาแล้ว
มาชิมมาชิม
เอา มา
มีลูกค้า
เชฟโชคเชฟโชค
แม่อันนั้น
เอาเชฟโชคมา
ซิมมาแล้ว
ช่างวันนี้มา
อาจารย์โชคก็เป็นเชฟอีกคนหนึ่งครับเอามา อาจารย์โชคมาชิม เสือร้องไห้ก่อน
เนื้องัวหรือเนื้อเสือครับ
เนื้อวัวครับ
เอาคู่เสือ
คือว่าเสือครับ
จริงมันเป็นเนื้อญี่ปุ่นน่ะแหละมันห้องให้
ฝากมา present น้ำไง
นุ่มแล้วก็ผมมากับจิ้มป้ามัน
อ๋อกินบ่ได้
กินบ่ได้ โอ้ยตลกหลายกันเรากำลังค้นเบื้องหลายได้ตอนนี้ น้ำจิ้มแล้วถึงเนาะ มันขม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 แล้วก็เขาเรียกว่าขมบ่ขมโดดอ่ะที่เป็นขมแล้วนี่ ขมมีสาระ
ขมอำลำ
ขมอำลำ
จ้าขมอำลำ
เอาอันนี้ต่อไปครับ อันนี้ก็แม่ผมดี
นั่นอันนี้ ยังก็แล้ว
น้ำตก
น้ำตกหมู
น้ำตกเนื้อ
จ้ะน้ำตกอันกุ้งนี่สิเป็นเนื้อเหมือนค่ะ
ตกเนื้อนะครับ
จ้าลาบเนื้อไอ้ก้อยเนื้ออ้อมเนื้อต้มแซ่บเนื้อ
อันนี้ สูตรแบบนี้ สำหรับคนภาคกลางกินเนี่ยโอ้โห แม่พอดีเฮ็ดแบบมีความหอม ประมาณออกกลางๆมะนาวบ่ขมโดด อันนี้ดี ออกทางภาคกลาง
มันเฮ็ดกับเขามันต้องแบบอยู่กลางๆบ่ลาวบ่ไทยกลางๆเพราะว่าคน กันลาวหลายมันก็สิเค็ม
แกงอ่อมโอ้นี่แกงอ่อมหน้าตาแม่เพิ่น
อันผักมันบ่มีอย่างหลายมีแต่กะหล่ำ
อันนี้เฮ็ดตามวัตถุดิบที่เขามีให้เนี่ยครับพี่น้องครับ
เพราะว่าที่จริงมันต้องใส่บักเขือเปาะใส่ผักกาดใส่หยังไปสั่น อันนี้ใส่ มันทูมันบ่หลายมันบ่ครบมื้อนี้
อ่อมนี่ก็ เป็นความหอมของอย่างที่บอกนะครับ
ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ
ผักชีลาว
ออมต้องใส่ผักอีเลิศ
ใส่เยอะจ้ะ
โดน อีกอันหนึงครับ
ต้มขมค่ะ
ต้มขม
ต้มขม
ทำเลย
ก้อย
กำลังจะบอกว่าขม คือรวมๆถ้าเป็นประเภทเนื้อเนี่ย ของ SC1 เนี่ย จะมีทั้งแบบสูตรขม แล้วก็สูตรไม่ขมก็มี
แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
แล้วก็ ที่โดดเด่นก็คือแกจะ พลิกจาก วัตถุดิบที่มีเอามาเป็นอาหาร เขาเรียกว่ามาพลิกแพลงในแบบที่เป็นของสไตล์ของแกนะครับ ส่วนด้านนี้ ด้านตำ ก็มีความเป็น รสชาติที่เป็นส่วนตัวของความเป็นหลวงพระบาง หลวงพระบางก็จะมีความเป็น หอมกับปีความเป็นรสชาติ ที่เป็นส่วนตัวได้ แบบเอกลักษณ์ของหลวงพระบางเลย เพราะว่าเคยไปกินที่หลวงพระบางรสชาติแบบนี้เลย แล้วก็ตำด้องแด้ง อันนี้เป็นที่เด็ดเพราะว่าเวลาเรากินส้มตำเสร็จ จะได้ความหอมของผักชีและผักร่วมต่างๆแหละครับซิมี่หัวไก่โอกหัวไก่โอกเข้าไป
เล่าเอิญหัวไก่โอก
และที่เด็ดของพี่เพชรก็คือตัวนี้ยำที่ไม่ใส่ปลาร้า สำหรับคนที่ไม่กินปลาร้า
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ทีเด็ดนะครับ ส่วนปีกไก่ก็เป็นสูตรเฉพาะตัวจริงๆก็ถือว่ามือนี่บ่ผิดหวังที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับทั้งสองท่านเนาะ คุณแม่ กินน้ำแหน่น้ำ ไอพี่ตั๊กป้าตั๊กนี่มาจากร้อยเอ็ดนะครับแต่ว่ามีร้านอาหารที่ทำอยู่แล้วแต่อยากมาร่วมงานกับเรา แล้วก็ลูกสาวก็อยู่แถวๆนี้ถ้าได้มีโอกาสได้มาร่วมงานก็จะสามารถมา ไปใกล้กับลูกสาวได้นะครับ ส่วนด้านนี้สาวสวยจากสปป.ลาวนะครับกับ คุณเพชรนะครับกับเหตุงานอยู่แถว
ตลาดสมกร
ตลาดสมกรกับบ่ไกลจากนี่ครับพี่น้องครับก็ไม่ไกลจากนี่ ก็มีฝีมือในเรื่องของตำนะครับวันนี้ก็ได้เจอทั้งสองท่านก่อนอื่นนั้นต้องขอบพระคุณหลายๆ
ขอบคุณ
ที่เมตตาอยากมาร่วมงานกับพวกเรานะครับแต่ด้วยว่า มีคนสมัครเข้ามาหลายคนแล้วทีมงานก็จะช่วยกัน คัด ว่าโปรไฟล์เป็นยังไงคุยเบื้องต้นก่อนคุยทางโทรศัพท์ก่อนว่าเป็นยังไงแล้วก็จะเชิญมาที่ร้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณที่ แฟนคลับทุกคนติดตามด้วยนะครับคอยฟังนะครับว่าผู้ใดสิได้เป็นแม่ครัวอยู่กับร้านเฮาแน่นะครับก่อนเปิดร้านก็จะประกาศให้รับทราบนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ทีมงานน้องอีกคนนึงนะลูกมานี้ลูกมา ครับมาคู่กันนะครับน้องนิ่มมาสมัครพร้อมกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้บอกผลเลยเพราะต้องรอมาจนกว่าคนที่ ทีมงานคุณต้นผู้จัดการคุณต้นเชิญหน่อยครับ คุณต้นได้คุยล่วงหน้าไปก่อนว่าเป็นยังไงยังไงแล้วก็เชิญมาประกอบอาหารให้พวกเราได้ชิมกันนะครับหลังจากนี้เราก็จะประชุมกันว่า คนไหนผ่านไม่ผ่านนะครับถือว่าแซ่บในความเป็นแต่ละคนเนาะนะครับ
ใช่ครับใช่
ฝากขอกำลังใจแน่พี่เพชร
ขอกำลังใจให้ได้เฮ็ดงานเลยเด้อค่ะ
น้องนิ่มน้องนิ่ม
ก็ให้ได้เฮ็ดงานอยู่วันนี้ก็ได้
โอ้ยเนาะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณ
อ้าวป้า
จ้าฝากให้กำลังใจผู้เฒ่าในด้วยจ้า
โอ้นะครับโอ้ขอบคุณมากๆขอบคุณนะครับเป็นยังไงวันนี้ครับต้น
ก็ก่อนอื่นก็ได้ลองชิมแล้วฝีมือของทั้งสองคนก็ถือว่าโอเคครับผมถือว่าใช่ครับโอเคเลยครับ
โอเคเลย ถือว่าไม่หนีกันเลยนะ
ไม่หนีกันเลยครับ
คือ ถนัดแต่ละคนคืออันดับแรกคนเราเวลาจะดูการทำอาหารคือรสมือต้น
ใช้ได้ ใช่ครับ
รสมือเราจะรู้ได้เลยว่าคนทำอาหารเป็นไม่เป็นอันนี้สำคัญเลยส่วนในเรื่องของรสชาติของร้านเราเนี่ย เราก็จะมีรสชาติที่เป็นสูตรของร้านเราอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
นะครับแต่วันนี้มาดูรสมือมาดูการจัดการอะไรต่างๆนะครับขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามด้วยนะครับรอดูนะครับว่าครั้งต่อไปจะเป็นใครมาเดี๋ยวเราจะแจ้งผลไปนะพี่
ค่ะ
เนาะจะแจ้งผลไปนะครับพี่น้องก็ มีค่าน้ำหมอกน้ำมันกลับไปให้ค่าเดินทางมาใกล้ๆแถวๆนี้แหละครับก็ได้ว่า ได้มาเฮ็ดมาให้ชิมกันแล้วเนาะ
จ้า
ขอบคุณทุกคนที่กำลังดูไลฟ์สดแล้วก็ที่ดู YouTube กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณฝ่ายหลายๆด้วยครับ
ไม่เป็นหยังจ้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่เพชรครับ
ขอบคุณหลายๆแซ่บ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 ครับ
อันคือสิว่าถอดเนาะเสือ
น้ำ
กันจันกันถอดแล้วสิว่าได้มานี่
แดกตับ